กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน story ของดันจิคุงอีกเช่นเคยนะครับ โอเคไปกันเลย ปึ๊บ
ミレイ。
うーん。
Mirei วะ
なんでなの？
เอา
ぶつかってこい。
มาครับ ทะเลาะกันด้วย Vanguard เราจะใช้ deck boost เกรดสี่แล้วนะครับ โอเค เราจะอัปเกรดแล้ว
いいぜ、やろう。
始めましょう。
โดยจะบอกว่า deck Mirei ค่อนข้างจะ ได้เปรียบเรานิดนึงนะ เพราะว่าไอ้ Bavsargra มัน retire แถวหน้าทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราก็ต้องคำนวณสนามดีๆ แบบว่า เหมือนกับมันอาจจะต้องมีการกักอะ
スタンドアップ、ヴァンガード。行くぜ、俺のターンだ。
อาจจะกัก turn แรกอะไรอย่างเงี้ย
ドロー。
แล้วก็ รอจังหวะสวน final rush แล้วค่อยสวนทีเดียว โอ้โห มือโคตรดีเลย เดี๋ยว อืม ไอ้นี่ก็ดีว่ะ ไอ้นี่ก็เจ๋ง แต่ว่าไอ้นี่ใส่เยอะทิ้งไปด้วย
ライド。キル発動。
โอเคครับ ถอดลงมาข้างหลัง
ペリオルコール。
soul charge โอเค จบ turn ครับ
ターン end。
私のターンだよ。
ไม่แย่ไม่แย่
ドロー。ライド。キル発動だよ。キル発動。
มันก็จะเอาอาวุธขึ้นเนาะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเอาโล่ขึ้น
ヴァンガードにアタックだよ。
ถ้าตามสไตล์นะ
ノー。
ドライブチェックね。オーバートリ
อุ้
ガー。
ย เอาแต่เกรดหนึ่งเลยเหรอ
パワープラス。
まだまだダメージチェック。
damage check
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับ ปล่อยสถานเดียว
ノーガード。
เดียวสถานใด
ドライブチェックね。ヒールトリガーよ。
ดีนะมันไม่คีอีกดอกอะ่ะ
パワープラス。
เอื้อ
まだまだ
ดี skill ทำงาน
ダメージチェック。
damage check
危ねえ。
heal trigger
ヒールトリガーだ。
เหมือนเสกมาเพราะว่าเสกมาจริงๆ
パワープラス。
ターン end。
行くぜ、俺のターンだ。ドロー。
โดล่อทิ้ง
ライド。
ทิ้งยัด soul ไป skill ครับ
キル発動。
เอากลับเข้าไส้และจั่ว อือหือ ไม่อยากจั่วเลยแบบเนี้ย
コール。
เดี๋ยวแผ่ไป attack
ヴァンガード、ドライブチェック。ヒールトリガー。
อีโอ้ โอฮิวก็ได้ไม่เป็นไร พลังเนี่ย
パワープラス。
ダメージチェックね。
โอเคครับ จบ turn ก็บ้าแล้วตีก่อนสิ
ヴァンガードにアタック。
ガードだよ。
ターン end。
私のターン、ドロー。ライド。
เราขึ้นไอ้นี่ก่อนถือว่าดีนะ
スキル発動だよ。
เขาเรียกว่าอะไรเราจะได้ขึ้นเกรดสี่ก่อนก็
コール。
ถือว่าดี
ヴァンガードにアタック。
ถ้า deck boost เริ่มก่อนนี่ ผมว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมันสูงมากเลยนะ
ノーガード。
ถ้าไม่เจอ deck อะไรแก้ทางแบบหนักๆอ่ะ
ドライブチェックね。クリティカルトリガーよ。
อืม เมื่อกี้มันมีความรู้สึกเหมือนอยากกาดนะ
クリティカルプラス。
แต่ทำไมอยู่ดีก็ปล่อยก็ไม่รู้
パワープラス。
แล้วแม่งก็คีเลย เอื้อ
ダメージチェック。
เฮ้ย จะหมด deck ไปเนี่ย
ダメージチェック。
โอ้โห ตัวสำคัญทั้งนั้น
ヴァンガードにアタックだよ。
โอเคครับ เราไม่ปล่อยให้มันละ ขอกาด
ガードだ。
ターン end。
俺のターン、ドロー。
อืม ทำใจทิ้งว่ะ
ディアブロス・バイオレンス・グレースにライドだ。
ไอ้มือโคตรดีเลยแต่ละใบ ไลโด แต่เธอเธอหน้าเราไม่มีอะไรเล่นเลยนี่หว่า เอาไงดี ถอยนี่ไปข้างหลังดีปะ ผมถอยไปข้างหลังก่อนดีกว่า เอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยว เออ ไม่ต้องก็ได้ เล่นเล่นแค่นี้แหละ โอเคครับสับสด
ヴァンガー
ノーガードだよ。
ド、ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวสามใบแล้วปะ โอเคครับ
パワープラス。
พลังให้เลีย
ドライブチェック。
ได้เช็ค โอเคเนี่ย ตัวเล่นมาละ
行くぞ、決着の時だ。
ตีแม่งเลย
ダメージチェックね。
อ่า ไม่ได้ทิ้งงี้ อัดแวนเลยครับ
ヴァンガードにアタックだ。
ガード。
ターン end。
私のターンだよ。ドロー。Bavsargra にライド。
โอเคครับจบ turn มาแล้วบาซาก้า สวมดาบเลยเหรอ
装備。スキル発動だよ。スペリオルコール。trickmoon のスキル発動。
โอเคครับ มันคอ trickmoon ลงหลังเนาะแต่ว่าฟรี
コール。スキル発動。
ว่าแล้ว
Bavsargra のスキル発動。
สวย ดีนะที่ว่าเลือก
クリティカルプラス。
เลือกให้นี่อยู่แค่ใบเดียวอะ
コール。ヴァンガードにアタック。
อืม น่าจะต้องปล่อยแวน
ガード。
เพราะงั้นกันข้างที่เบา
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับแวนปล่อยเลย
trickmoon のスキル発動。パワープラス。
แอบแรงอยู่นะเนี่ย
スキル発動だよ。パワープラス。
เอ๊ะไอ้นี่มัน เอ่อ อ๋อเขาสองตกใจ
ノーガード。
ドライブチェックね。ドライブチェックね。
อือหือ
クリティカルトリガー。
ยังจะได้คิติคอลอีก
クリティカルプラス。
สามคีจุกจุก
パワープラス。悪い奴らをパッタパッタと倒しちゃうんだから。
เอื้อ
ダメージチェック。
ขอ trigger หน่อย
ダメージチェック。ドロートリガー。
โอเคจังหวะจำเลย
パワープラス。ダメージチェック。危ねえ。
อุ้ยหมดเด็กแล้ว
ヒールトリガーだ。
โอเคครับ แต่ก็รอดตัวไปนะเราสามสามละ
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยเออว่ะไอ้นี่มัน
trickmoon のスキル発動。
เออมันมีทิกมูน
パワープラス。
โอ้โห กำลังจะบอกว่ารอดละ
ガードだ。
ลืมเพก trickmoon เลย
ターン end。
行くぜ。俺のターンだ。ドロー。
โอเคครับประกาศ
スキル発動。悪魔は神様ブルースにライドだ。
Final รัด ไลท์ บูทเกตสี่เราต้องเก็บ counter blast หนึ่งไว้ให้ boost เกตสี่ด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบลืมลืม
コールだ。
ข้อ
スキル発動。
skill ทำงาน โซ่ดุชาติโอ้โหโซ่ได้ขี้
スキル発動。パワープラス。
ไอ้นี่ถ้าสิบโอเคได้อยู่
オーダー発動。
โซ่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 โอเคสวย
パワープラス。
สวยงาม
ここだ。
อันนี้ก็เทครัวๆเลย
スキル発動。パワープラス。ここだ。スキル発動。パワープラス。ここだ。スキル発動。パワープラス。ここだ。スキル発動。パワープラス。
ไอตอนใช้ไอเนี่ยผมลืมลงไอ้นั่นไปเขาเรียกว่าอะไรลงไอ้นี่ไปก่อนเสียดาย โอเคอันนี้ต้องทิ้งมือไหมอ่ะ อ๋อไม่ต้อง โอเคครับ battle อันนี้ใช้เขาหนึ่งอันนี้ไม่ต้องใช้ counter blast ละ
ヴァンガードにアタックだ。
ตี เทค
ここだ。スキル発動。パワープラス。
แล้วก็คอ เอ่อ ไหนดีวะ นี่แล้วกัน
ペリオルコール。ここだ。スキル発動。
โอเคครับ skill
パワープラス。
เป็น soul charge
スキル発動だよ。
ว่าแล้วมันต้องใช้โล่ก่อน
パワープラス。ノーガードだよ。
นี่
ヴァンガード。
ノーガードだよ。
มันไม่มี over แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่า over จะตก dam มันนะครับ
でも大丈夫。ダメージチェックね。
no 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 ใช้ skill ตีเลย
ヴァンガードにアタックだ。
スキル発動。
มันก็หวั่นอยู่นะมันต้อง พี จี เลยแค่สาม
完全ガード。
dam เอง
ドライブチェック。
โอเคครับ พี จี
ドライブチェック。
โอเคครับวืด
ドライブチェック。
ขอ front
クリティカルトリガー。
critical trigger เอ่อ ถ้าให้แวนก็จะเป็นสามสาม โอเคให้แวนหมดเลย
クリティカルプラス。パワープラス。
โอเคครับใช้ skill boost เกรดสี่ counter blast หนึ่งแล้วทำการ soul blast ห้าใบ เอาไอ้พวกที่ไม่จำเป็นออก ไอ้พวกที่แบบว่าเอาไส้มาเล่นยากๆนี่ นี่ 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 แล้วก็นี่
ブルースのスキル発動。
skill boost ทำงาน ลูกแถวหน้าทั้งหมดรวมถึงตัวมันด้วย ไอ้ตัวนี้เมื่อถูกลุกขึ้นมาติดคีแต่ว่าไดลบสองนะครับก็ ไอเกรดสี่จะเป็น triple drive เนาะก็จะกลายเป็นไดเดียวนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ซาด โอ้โหมิดเลยวะ
ガードだよ。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เรียบร้อย ไอ้นี่ครับ
クリティカルプラス。パワープラス。
โอเคครับซัดเลย
ヴァンガードにアタックだ。
สามสอง
ノーガードだよ。
でも大丈
อย่าได้ฮิวเลย
夫。ダメージチェックね。
อ่าไม่ได้ฮิวว่ะ อย่างนี้ก็สาดสดเลยเจ็ดสาม
ヴァンガードにアタックだ。
สามคี
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
ตายไหมแค่นั้นแหละ
パワープラス。ダメージチェック。ドロートリガー。
โอเคครับตาย
パワープラス。
いいファイトだったぜ。
ตอนแรกเกือบแห้งนะ เพราะรู้สึกว่าตอนขึ้นเกรดสี่มือมันไม่พร้อมเล่นเลย
うーん。
That no fair ดันจิ
悪かったな。
でも、
ดันจินี่เสน่ห์แรงนะผมว่า ขนาด Yuyu ยังติดเลยพระเอกเราอะแล้ว Tohya เด้อโอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ